ผู้ชมขาวันก่อนดูรายการคุณวูดดี้ใช่ไหมคะ แขกรับเชิญคือคุณนาตาลีเกลโบวามิสยูนิเวิร์สปี 2005 เขาก็ออกมาเล่าเรื่องการเป็น single mom ใดๆของเขาเปิดใจเป็นที่แรก แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ ประเด็นคือฉันมองเขาแล้วเขาแบบดูสวยมากชีมีออร่าจักรวาลผ่านมากี่สิบปีก็ทำอะไรชีไม่ได้ ชีก็ได้เฉลยนะคะ ว่าชีได้เข้าไปทำสวยที่ THE KLINIQUE ความอยากสวยแบบมิสยูนิเวิร์สของฉัน ไม่รอช้าค่ะ พุ่งตรงไปที่ THE KLINIQUE สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเปิดใหม่นะคะ ฉันก็ได้ไปทดลองโปรที่ถูกที่สุดคือการเลเซอร์ขนจักแร้ราคา 590 บาท ความพิเศษมันอยู่ตรงที่เครื่องเลเซอร์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นเครื่องเลเซอร์ขน 8 ผลลัพธ์ เครื่อง YAG แท้จากอเมริกา เครื่องนี้นะคะทำปุ๊บขนหลุดตั้งแต่ช็อตแรกเลยค่ะ พลังงานของเครื่องนี้ลงลึกถึงรากเลยนะคะ เครื่องนี้ดีกว่าเครื่องไดโอดยังไง คือเครื่องไดโอดที่ฉันเคยทำเนี่ย มันต้องป้ายเจลใช่ไหมหลังทำเสร็จอาจจะมีการคันการระคายเคือง เป็นขนไก่มีขนคุด แต่เครื่อง YAG ตัวเนี้ยนางใช้ความเย็นช่วยตอนเลเซอร์ แป๊บเดียวเสร็จฉันตกใจมาก ไม่รู้สึกว่ามันจึกๆเหมือนแต่ก่อนเลยค่ะ รู้สึกว่าจักแร้เรียบเนียนยกแขนแบบมั่นใจมาก อีกอย่างนะคะ เครื่องนี้ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอยกระชับขนอีกด้วย ฉันมั่นใจให้ THE KLINIQUE เลเซอร์ค่ะ เพราะว่าเลเซอร์อันดับหนึ่งต้อง THE KLINIQUE เท่านั้น ราคาทดลองโปรทดลองเพียง 590 บาท ไปเลยค่ะที่ THE KLINIQUE จ้า